สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าชวนเที่ยวชวนกินนะคะ มาทำหมูโค้ หมูโค้เค็มนะคะ แบบ แบบบ้านๆต่างจังหวัด นานมาแล้วค่ะแต่สมัยต่างจังหวัดยังไม่มีตู้เย็นไม่มีไฟฟ้านะคะ ป้าเกิดสมัยนั้นเลยค่ะ แม่เขาก็จะซื้อหมูมาต่างจังหวัดเขาจะมีหมูขายทั้งหนังทั้งมันทั้งเนื้อ มาทำก้อนใหญ่ก้อนใหญ่กว่าคุณป้าทำนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่มาก เอามาเคล้าเกลือนะคะ บางคนเขาก็ทุบพริกไทยใส่ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะคะ เคล้าเกลือเลยค่ะ ให้เค็มๆอะค่ะ แต่ไม่ได้เค็มแบบเนื้อเค็มนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาใส่กระทะหรือใส่หม้อเนี่ยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ น้ำให้ท่วมเลย แล้วก็ปิดฝาให้ให้มันเดือดค่ะ ให้มันเดือดเลยนะคะ พอเดือดดีหมูสุกแล้ว ทีนี้เขาก็จะหรี่ไฟค่ะ เพื่อให้มันเปื่อย พอหรี่ไฟนะคะ ก็เคี่ยวไปจนแห้งจะเอาเหลืองแค่ไหนก็ได้ แต่ไม่ให้หมูแข็งนะคะ ให้หมูนิ่มค่ะ เพื่อจะเอามาประกอบอาหารได้ในวันหน้าคือว่าเอามาหั่นผัดหรือหั่นอะไรได้หมดค่ะ ไม่แข็งนะคะ ไม่เหมือนทอดนะคะ นี่คือวิธีการถนอมอาหารค่ะ เขาเรียกหมูโค้นะคะ หมูโค้โบราณค่ะ ลองทำกันดูนะคะ โดยโดยเฉพาะตอนนี้เหตุการณ์แบบนี้อยู่บ้าน ซื้อหมูมาโค้เค็มไว้ อร่อยนะคะ หั่นทาน แตงกวาก็ได้จะหั่นไปผัดผักก็ได้ค่ะ โค้นิ่มเลยค่ะ นิ่มเลยไม่เละนะคะ แต่นิ่มค่ะ ไม่แข็งนะคะ ถ้าอยากทานเหลืองหน่อยก็ อุ่นไปเรื่อยๆ มันก็เหลืองเองนะคะ แค่นี้นะคะ คุณป้า ทำมาวันนี้ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ